นี่เป็นภาพนาทีชีวิตของนางวีรวรรณพลทิพย์นักกิจกรรมสนับสนุนและขับเคลื่อนเรื่องการศึกษาของเด็กชายขอบที่ประสบกับอุบัติเหตุรถตกเหวระหว่างนำคณะเดินทางเข้าไปในเขตพื้นที่รักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีเพื่อเตรียมสำรวจออกค่ายที่โรงเรียนบ้านกองม่องทะสาขาสารวะเมื่อวันที่ 18 ธันวาคม 2557 สปริงนิวได้รับเรื่องร้องเรียนจากชาวบ้านซึ่งอาศัยอยู่ในผืนป่าทุ่งใหญ่นเรศวรตำบลไล่โว่อำเภอสังขละบุรีเกี่ยวกับเรื่องของเส้นทางในการใช้สัญจรนะคะซึ่งที่ผ่านมามีคนจำนวนมากต้องจบชีวิตลงเพราะเส้นทางแห่งนี้สาเหตุเป็นเพราะอะไรไปติดตามพร้อมๆกันเลยค่ะ นั่นเลยค่ะ ไปเลย ทีมข่าวสปริงนิวส์สำรวจเส้นทางการเข้าออกของพื้นที่ป่าเขตทุ่งใหญ่นเรศวรโดยมุ่งหน้าหมู่บ้านสารวะซึ่งมีระยะทาง 13 กิโลเมตรจากปากทางถนนแต่การเดินทางเข้าหมู่บ้านจะต้องใช้เส้นทางลัดเลาะไปตามป่าถนนเลียบไหล่เขาซึ่งใช้เวลาในการเดินทางกว่า 2 ชั่วโมงชาวบ้านบอกว่าการใช้รถเป็นพาหนะในการเข้าพื้นที่จะต้องใช้รถโฟร์วินแต่หากเป็นช่วงฤดูฝนตลอดพื้นที่ถนนจะลื่นจนไม่สามารถใช้สัญจรได้การเดินทางจะต้องอาศัยการเดินเท้าเพียงเท่านั้นโดยระยะเวลาในการเดินเท้าแบบเร็วที่สุดคือ 4 ชั่วโมงอย่างต่ำทำให้ที่ผ่านมาเวลาเกิดอุบัติเหตุหรือเจ็บป่วยชาวบ้านจำนวนไม่น้อยต้องเสียชีวิตก่อนได้รับการรักษาขณะที่เด็กๆในหมู่บ้านยังไม่สามารถเข้าถึงการศึกษาได้เต็มที่เท่าที่ควร
อุปกรณ์การเรียนเรา ขนมาลำบาก เพราะว่าลำพังตัวคนเดียวเนี่ยกระเป๋าใบเดียวก็เต็มที่แล้วครับ ถ้าจะให้แบกสัมภาระอย่างเช่น อุปกรณ์การเรียนเนี่ยมันไม่ไหวหรอกครับ
วันนั้นนี่ปวดท้อง เวลาปวดท้องขึ้นมาก็มันปวดมาก แล้วก็คิดว่าโอ้เรานี่ไม่ไหวแล้ว ก็ให้ชาวบ้านก็พาเราไป เวลาไปก็ต้องแบกกันไป แล้วก็ พอไปถึงพอไปกลางทางก็เวลาปวดก็เอาลง เอาลงก็ เวลาไม่ปวดก็ให้ชาวบ้านแบกไปอีก แบกไปแล้วพอดีไปถึงที่หน่วยป่าไม้เขาก็ พอดีก็คลอด ดีที่ ยังคลอดไม่มีบุญวาสนาวันนั้นก็อาจจะตายไปแล้วก็ได้ค่ะ
หมู่บ้านสารวะเป็นหมู่บ้านชาวกะเหรี่ยงที่มีประชากรอาศัยอยู่ประมาณ 315 คน บรรพบุรุษชาวกะเหรี่ยงที่นี่อาศัยอยู่มาก่อนการประกาศเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวร ชาวบ้านบอกว่าไม่ต้องการที่จะให้มีการขยายพื้นที่หรือถนนเพิ่ม แต่ต้องการให้มีการปรับปรุงให้พื้นที่ถนนที่มีอยู่แล้ว มีระดับที่เท่ากัน เพื่อไม่ให้รถยนต์ที่ต้องการเข้าออกหมู่บ้านเกิดอุบัติเหตุ สุธาทิพย์ผาสุข ข่าวจริงสปริงนิวส์ รายงาน
มาดู